อ่าสวัสดี เนาะเพิ่นกำลังทำ อ่า เด้อพี่น้องเด้อกำลังทำอ่าศาล บูรณะศาลให้ปู่ให้ย่า เด้อพี่น้อง เอา มีโชคมีมัน หลายเอากำลังท่าเฮ็ดใหม่บูรณะครั้งที่สามสำหรับศาลปู่ศาลย่า และจะมีพิธีขอโชคขอมานนำกัน เนาะ อ่าบริเวณศาล ก็มีประมาณ
มาหมาแห้ง
เพิ่นว่า
ฮะ
ตาแตนว่าแต่ตาว่า
เออ
ว่านั่นดิ ก็เป็นหยังนี่คนหลายหลาย
โอ้
ขึ้นมองกันนะเนาะขึ้นมองวันมัน
ครับ
เดี๋ยวตรงนี้
ฮะ
คันว่านาคบ่มีพิษ
ลองไปใกล้ๆมึง ทดสอบก็ได้ตอนสิ
เออเอาพี่น้อง
ทดสอบได้เลยทดสอบ
ไทยบ้านนั้นเพิ่นมาทำพิธีแล้วพี่น้องเด้อมา บูรณะศาลปู่ย่า
ว่าโดนแล้ว
มีโศก
เออสม
หลาย
เพิ่นมาทำไร
อ่า
บ่แต่ต้อง
โอ้พี่น้องเนาะพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง
ผู้ซื้อมาถวายล่ะ
พูดถึงสวยเขาเด็ดไก่ไป
เอาพี่น้อง
เปลี่ยนน้ำก็บ่ได้
เปลี่ยนไม่ได้แล้ว
พี่น้องเนาะ ปู่ย่าอยู่นี่ให้โชคมาตลอด เนาะแม่เนาะ
บอกว่ายายเจ้าคือ
ให้โชคทุกทุกงวดเนาะแม่ แม่อันมาตลอด
เออแม่บ้านนี่แล้วก็ค่อยขึ้นไปหับไปจักหัน
โอ้ไปสังหารไปทำบุญ แต่ก่อนสิย่างผ่านมานี่ก็คือต้องแวะมานี่ก่อน
ไหว้เพิ่นแล้วค่อยไปเฮาก็
นี่บ่แม่ลูกปู่ย่าเพิ่นอยู่หม่องผู้ใดอยู่หันเทิง
ใช่ผู้นี่ลูกเพิ่นผู้ย่า
ๆที่ไปไปไปเบิ่งแม่แม่ไปเบิ่งแม่
อันนี้มันคนละโซน
เอาดิ
นี่โซนน่ะนาค
ครับผม
อืม
โซนปูนา
นี่บ่
เนี่ยมันบินปิ้งปิ้งมาถึงน้ำหัวเจ้าของเดี๋ยว
นี่บ่อันปู่ย่าที่อันเส้นเพิ่นส่งมาลงมาไว้แห่งใต้ โอ้
ดีปานใดนะแต่เขียนมัน
อ่ะ
ปานใด
ก็เลยเชิญเชิญ
ลงมาเฮียนเก่าเอ้า
เออ
เฮียนตะกี้หลังน้อยๆเฮียนหลังเก่าเพิ่น
ครับ โอ้เอาสาธุเด้อปู่ย่าลูกหลานมาขออ่าทายถ้ำ แบ่ง
เพิ่นมา
อ่า
ให้เพิ่น
แบ่งปันสะพานบุญ ให้ลูกหลาน ได้เข้ามาอ่าติดตามมือให้เข้ารบบูชา
ว่าแม่นปู่ย่าปู่ตานี่แหละคุ้มครองอยู่ในบ้านในเมืองก็ได้
ครับผม โอ้
ผู้ใดไปไสมาไส
เออ
อยู่เมืองนอกเมืองนาก็ได้
ก็ได้มาอ่า
เออได้
คารวะเพิ่นสิไปสิมาก็ต้องมาบอกเพิ่นให้เพิ่นนำดูแลรักษา
เออ สั่งวัดไปไสก็ได้
แม่ก็เลยมีโชคสู้งวด
ว่ามันไข่อยู่ก่อนยังวะปีกายนี่ก็ว่ามัน
บ้าตัว
ทางบ่ได้เท่าหลายดอกว่าเขาสิรวยดอก
ครับผม
พอได้กินได้ข้ามไป
ปีนึงนี่คือถือสู้งวดเลย
งวดว่าว่าว่าบ่ถือกับแม่นงวดหนึง
นี่รุดอยู่งวดเดียว
งวดเก้าหนึงบ่ได้นำ
อ่า
ตาเราก็ได้อยู่มือหนึงลูกชายก็ได้ลูกสาวก็ได้
อืม
ยายแบบฆ่าอ้ายตาย
ค่างาน
ไหว้ก็เลยบ่ได้นำ
อ่า
ได้ทุกคนอยู่วางเก้าหนึงก็ได้
แต่ว่าส่วนมากนี่สิเป็นปู่เป็นย่านี่บ่ไปกระซิบ
จักแล้วก็สิบ่แม่นบ่
ไปสิกระซิบเข้าหู
ขอปูก็สิแม่นปูมันย่านี่
เนาะมาเพราะว่า
มากูมือเด้
มาซุเมื่อแวะเขาว่าซุเมื่อ
เออมากราบมา
เออนี่ปู่ย่าที่เพิ่น
ปู
อัญเชิญลงมาไว้ให้
เออเชิญลงมาไว้พี่
เฮ็ดหอห้องให้เพิ่นใหม่
ว่าบ่ทัน
ว่าบ่
ที่แม่จำเพิ่นเว้าถึง
เออจ้ะ
อ่า
เนี่ย
นี่
สาธุสาธุ
เออเนี่ยเชิญออกมาเพิ่นไว้มาไว้พี่บาด
งาน มานี้
ครับ
นี้มื้ออื่นนี่สิพากันเอาเพิ่นขึ้นไป
พากันเอา
อ่าจะเชิญเพิ่นขึ้นไป
เออสิเชิญเพิ่นขึ้นไปจะว่าหยิบขันดอกไม้นี่หยิบขันดอกไม้นี่แล้วสิพากันเอาขึ้นไป
เสื้อ ไปไว้พูน แต่เพิ่นกับสมัยฮัตแต่เฮาบ้านเกิดพุ่น
แต่อันรุ่นที่สี่บ่หือเฮาหือข่อยหือ
โอ้แม่ที่รับเป็นจ้ำ
จ้า
ผ้าเพิ่นถ้ำ
แม่ก็ จำตะกี้
อันพ่อมาก่อนพ่อตายกับแม่แม่ตายก็ทอดมาหาลูก
โอ้ ครับ
แต่ว่าเพิ่นก็ว่าอันเป็นทาสรับใช้ตั้งแต่สมัยเพิ่นเป็นหัวเมืองเจ้าเมืองเพิ่นเป็นเจ้าเมืองบัดนี้
อ่าอ่าอ่า ครับ ครับ
บัดนี้เพิ่นก็เลยเป็นเจ้าเมืองแล้วบัดนี้คันเพิ่นก็เป็นทอดลงมาเป็นคนรับใช้เพิ่นใกล้ชิดเพิ่นจังซี่นะ
ครับครับผม
แต่ว่าอันกับกับผิดอย่างหนึ่งอยู่ดิ
ฮะ
ค่ะแม่
แม่น่ะอันที่ที่คนมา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 เว้าเนาะเว้าความความลึกความแลบความอิหยังก็สร้าง
อ่าอ่า เอิ้นพอไว้พอไว้
ความความอิหยังก็ตาม
อืม
เพิ่นได้เว้าความใดๆก็สร้าง
อืม
แม่สิบ่เคยไปเผยแพร่ให้คนอื่นได้ยินเลย
ครับผม
ก็คือมาเว้าอยู่นี่แล้วแล้วก็คือเมียบ้านแล้วก็ก็เลิกไปบ่
อย่าไปสนใจมัน ความคนอย่าไปสนใจ
อืม
บ่สนหยังบ่ได้เว้าของคนอื่นคือว่า
อืมอืม
เออนางนี่มาเว้าว่าเออผัวข่อยมีเมียน้อยจังซั่นจังซี่ข่อยขอลูกขอผัวข่อย
อ่าอ่าอ่า
โอ้เว้าง่ายๆเขามาปรึกษาแม่จำ
ขึ้นมาได้เด้อจังซี่ เขามาปรึกษาปรึกษาให้
อ่า
ค่ะ
ให้เฮานี่เว้าเพิ่นให้
บอกเพิ่น
ค่ะแม่
ว่าเออขอให้ปู่ให้ย่าเนี่ยเอาผัวข่อยขึ้นมาให้แน่เด้อเอาเมียข่อยขึ้นมาแน่เด้อจังซี่น่ะ
ให้ เออเออ เออ
แต่ว่าเว้าอยู่นี่แล้วกลับขึ้นเมียเฮียน
ก็คือ ก็คือแล้ว
บ่รู้เลยลืมเบิดเออ
ลืมเบิด ลืมเบิด
ก็บ่รู้เลย
บ่ได้ไปเผยแพร่ทั้ง
บ่
โอ
บ
ทั้งต่อพร้อม่
บ่บ่เคยได้ยิน
้
สาธุนะแม่จำเนาะ
ก็คือเป็นเป็นอารักขาเพิ่นแต่แต่
สะพานบุญ
อืม
ชาติก่อนแล้วที่คือคนใช้นี่ต้องต้องต้องซื่อสัตย์
อืม
ซื่อซื่อสัตย์คือพวกในวัง
ครับผม
สมัยตะกี้
บ่ซื้อมันก็บ่ถือกันแล้วแม่
อืม
อืม
ซื่อสัตย์อีหลีบาดนี้
อืม
อ่า
ซื่อสัตย์เลยว่าเพิ่นมาเว้ามาบามาบ่นอีหยังความจังไดก็สร้าง
แล้วคนเว้าไว้แล้วว่ามาบ่มา
คันซุมบ่มาปลง
มา อ่า
ปงก็มี
คันเพิ่นมาเว้านี่ก็แม่นยายที่เป็นคนเฮ็ดให้แทนแทนเพิ่นเด้
อืม โอ้ก็ต้องรับผิดชอบให้
รับผิดชอบเด้เพราะว่า
แม่ แม่อยู่นำเนาะ
เอา เพราะว่าเออเอาคือข่อยนี่เป็นผู้เอาข้อมาห้องไว้แม่นบ่
อืม ครับ
ข้อห้องไว้เออคันเขาได้สมความปรารถนาเขาเขาบ่มาก็คือยายเป็นคนเฮ็ดซื้อไก่ซื้อเหล้าซื้ออิหยังมาเฮ็ดเบิดให้เพิ่นคือตามที่เขาเว้าไว้
อืม อื ม เอ้ามื้ออื่นสิบ่ได้เพิ่นสิบ่ให้โชคพร้อมบ่แม่
จังว่าหั่นล่ะ
หรือหาหาปู่ให้ย่าให้โชคไหม
หาปู่ย่าให้มื้อแลงนี่ก็มื้ออื่นก็สิเปิดให้กันโลดล่ะมื้อ
เออ
โอ้หามื้อแลงติ
อื่น เออ
หาเพิ่นได้เรือนใหม่เนาะ
หาเพิ่นได้เออ
เออเพราะว่าเพิ่นเดือน
จังว่าอั่นขอเพิ่น
แม่จำสิเชิญเพิ่นขึ้นมื้ออื่น
อืม
เชิญขึ้นมื้ออื่นนี่ล่ะเว้ากัน
มา
ฮ้อนๆเด้อ
แล้วจังว่า
เอาแม่มามายืนนี่แม่
นำกันนี่ล่ะแม่
อ้าวโอ้ยสิไปเข้าไสเนาะเขาเห็นแต่หมู่เพิ่
มามามา เออ
เอามา
น
เออมารวดแม่มามา
มาเข้า
เป็นสะพานบุญแม่
มาเอ่อเป็นสะพานบุญเป็นทางการแม่เพราะว่า
ครับผมเป็นสะพานบุญให้ครับทุกคนครับผม
เออสิได้อั่นพา
อืม
ครับ
กันเพิ่นขึ้นมื้ออื่นแต่ว่า
อืม
เออจังว่าหั่นล่ะเพิ่นไปซิมใส่หูมื้อแลง
มาหยิบดอกไม้ดอกตอกเพิ่นผู้ใหญ่บ้านเพิ่นว่า
อืมแม่นอยู่
เออแล้วหน้าที่หมู่ข้อยแล้วเด้อคือหน้าที่หมู่เจ้ามื้ออื่นจังซี้นะ
ครับ
ครับผม
พวกพวกพวกอัน
แต่ว่าก็บ่ได้จ้างเพิ่นนะไทบ้านเฮ็ดผู้ใหญ่
อืม
ร่วมกันร่วมกัน
บ้านเพิ่นเฮ็ดซื้อ
เอามันของ
หา
ของ
บ่ของ
ของรักษาในบ้านว่าเถอะ
ส่วนรวม
ครับ
ไป อันควายออกลูก
ตรงนี้ไงศาลปู่ตา
เออ
ก็ได้เว้า
โอ
ค่อยออกลูกนี่บ่แม่
้
คนออกลูกก็ได้เว้า
ก็ได้บอกกล่าวเพิ่น
ก็ได้มาบอก
โอ
อืมผัว้เมียปากันบ่ขึ้นมาหากันก็ได้มาเว้ามาบอก
อ่า
เพิ่นมาแต่สมัยใดแล้ว
อืม
มา
เนาะแต่
ได้เว้านะแต่ว่าคันเกิด
เรามันเกิด
อืม
ขอนไม้ตะกี้นี่เห็นแต่ปลายที่เพิ่นมาเอาขึ้นเนี่ย
โอ
ปีใดปีพ่อตุบัวมันตายปี
้ อ่า
ปี
หกสามบ่หกสี่บ่
โอ
หก้สาม
หกสามหกสี่
หกหกสาม
ตุบัวบ่ทันตายดิเนาะ
อืมบาดนี้ที่แรกมา
นี่ล่ะว่างนี่
พอ
อืม
ล่ะเขาก็จำบ่ได้
ตู้นั่นแล้วก็เป็นคนบ่ฟังความคนเนาะพอ
อืม
ค่ะแม่
ตู้บัวเนาะมาบ่เอิ้นบ่เอิ้นย้ายแล้วบาดนี้
บ่เอิ้น
เออมาแบบพลการ
บาดนี้มาสิมาเอาขึ้นรถบาดนี้เอารถอันเอารถแมคโครนะมันยกยกบ่ขึ้นนี่ขอนไม้เนี่ย
โอ้
โอ
เอา
โอ้สิยก้ขวานบ่แม่
เลยมาเว้านี่แหล้ว
ยกขอนนี่ขึ้นจากดินรถเข็นนะ
อ่า
เข้ม
มาแค้นขึ้นบ่ขึ้น
เคนสอง
แค้นสองตัว
เคนมาสองขั้นค่อยขึ้น
ปาดเข้มสมาสองคัน
อ่า
มามาเว้าเพิ่นบ่
ยังบ่ขึ้นอยู่
กลน่ะเด้กลลงไปแล้วเห็น
คารวะเพิ่นก่อนเด้
ค่ะแม่
แล้วเห็นขอนแล้ว
อ่า
เออ
กลลงไปน้ำก็ออกบ่พระน้ำเนี่ยเนี่ยขอนเนี่ย
อื ม
ครับผม
บ้านนี้บ่ไปเอิ้นบ้านเพิ่นเลยไปเอิ้นไปไปเอิ้นแม่จำมาจ้ะ
อ่า
อืม
มาจังได๋เหี่ยวมาขันว่ามันจะไม่หยิบขันดอกไม้คารวะเขามาเบิดทุกคน
ครับ อืม
มาคารวะเอาปูเอ้ยสั่นเอาขึ้นเด้อสั่นวิ่นใส่ต้นไม้ต้นนี้ล่ะอ้อนเนียบเนียบมาหนีมาสั่นมันสิหักทับหัวเขาตายดิสั่นยายว่า
โอ้
เออ
พากันออกไปอยู่พุ่นแต่หมู่เจ้าเช่าก่อนข่อยว่า
โอ้ อ่า
นี่เด้
เช่า
อ๋อ
ข่อยสิเว้าให้ฟังหมู่เจ้าสิมาเอาขึ้นจังใดข่อยบ่ผ่านข่อยมัน
เป็นส้นส้นนั่น ส้นนั่นน่ะ
ครับผม
คือขึ้นบ่ได้อะนะ
ครับ
อยู่ในนี่ต้องผ่านข่อย
แม่
อืม
บ้านนี้ก็เลยว่า
แม่บูชาส้นนั่น
อ่า
พวกนี้
บ้านนี้ก็เลยอัน
กับบูชาทั้งนี้บูชาน้ำ
ครับ
ก็เลยเอาเอา
กัน
อ่า
คันดอกไม้มาคารวะเพิ่นแล้วเชิญเพิ่นไปปูไปอยู่พุ่นซะก่อน
แต่ แม่เคยสัมผัสส้น
อืม
ให้เขาเอาค้อนนี่ขึ้นซะก่อน
อ่า
เอาขึ้นค่อยเอาขึ้นได้รถเก๋งไปจ้างเอาเมืองอุดร
อ่า
ยกเสาไฟฟ้าไง
ยายพระยายถือศีล
มาเอาขึ้นค่อยขึ้นได้
เพิ่นจะหา
โอ
จ้างมาสี่พัน
้
แต่อีหยังขุดหยังเกิดขึ้นมา
แม่แม่ไป ยืนหันก็ได้แม่ เออไปยืนหันแม่แม่เขาไปยืนน้ำกัน
อ่า
ไม่
เออ
ไม่เหี้ยเนาะ
ยืนน้ำกันเออ
มีแต่อีหยังขุดเกิดขึ้นมาอยู่อัน
อืม
ในเฮียนในซ่านให้ยาย
อันนี้ของยายนี่ผู้หนึง
นั่นน่ะโซนนั่น
โอ
คนละอัน
้
โซนนั่น
คนละโซนดิ
โอ้คนละโซน
นี่
ยาข่อยนี่โอ้ยขนลุก
อืม
ยายนี่แล้วสิ
ยาข่อยนี่สิบ่มีเหล้ามีไก่
โอ้แต่ทางฟังของอ่ะแม่แม่
เป็นภูมิไผภูมิ
เออ
จำเฮา
มันตัวนี้
ผู้ไฟผู้มั่น
เออ
อันอันนี้คือเป็นภูมิทั้งปูตา
เอออันนี้ผู้เฝ้า
เออ
เพิ่นเลี้ยงมาแต่ใด
บ้านรักษาบ้านอัน
ปูปูปูบ้านปู
อ่า
เออผู้บ้านผู้เมืองเฮานี่อันผู้
ภูมิเฮา ครับผม
อืม
นั้นมันสิมาอัน
ผู้นี่
ผู้นั้นสิมาอยู่
สัมผัสกับข่อย
สัมผัสจังนึงเป็นเพิ่นเป็น
เป็นนาค
โอ้
พญานาคผู้นั้น
ท่านข่อยจะได้เอามาเขาสั่งมาแล้วข่อยหอบข่อยหอบมาจากบ้านข่อยเลยเนี่ย
โอ้หมองที่มีแต่นั่นบ่แม่
โอ
แม่นี่บ่
เขา
้
มา
สั่งมาแล้วเออ
ฟังว่าแล้ว
เพิ่
อืม
พระ
นอยากได้ร่างเพิ่นมาอยู่
อันพระมาอยู่นี่ขอยสิบอกว่าเจ้าอย่ามาขึ้นนั่งขอเลขเพิ่นเด้อ
มา ข่อยหอบออกมาจากเงี้ยข่อยข่อยท่านเบิด
อ่า
บ้านนี้บอกว่าอย่ามาขึ้นขอเลขเพิ่
ของที่ข่อยถือข่อยถือขอนเนี่ย
อืม
นเพิ่นให้เพิ่นสิอยากให้เพิ่นสิให้ดอกคือให้ปู่เยี่ยมเนี่ย
ข่อยถือนับถือมาข่อยก็มากราบมาไหว้มาไหว้ไปข่อยถือข่อย
อ่า
เราสิให้ปู่เยี่ยม
ถือศีลห้า
เพิ่นสิเข้าฝันให้
เดี๋ยวนี้ยามมันขึ้นข่อยสิได้ใส่ชุดขาวให้
อืมบัดนี้ผู้สิมานั่งขอเลขมาขออยากได้เลขเพิ่นบ่
อืม
มาขอนี่สิมีอันเป็นไปโลด
ผู้ขึ้น
โอ
กิน้เหล้ากินยาไปเอาไปผูกคอตาย
ไอ้ ของของ
โอ
นะผู้นึง
ที่ที่แม่นับ้ถือเพิ่นมา
เฮ้ยบรรทัดเนี่ย มากินมาขอเลขก็นี่บอกว่าเจ้าจะมาขอเลขด้วยจาน
เออ
ตำรวจไปพามาสองไร่แล้วยังอยู่บ่ได้
สอน อืม
ห้าม
คอยบอกว่าจานสอนเจ้าจะมานั่งขอเลขก็นี่เด้อเจ้าอยากได้เจ้าไปนอนอยู่เถียงเฮียนเจ้าเพิ่
อ่า
ไอ้ไปนอนอยู่พุ่น
นสิไปให้เจ้าดอกเออเจ้าไปนอนอยู่เฮียนเจ้าเพิ่นสิให้เจ้าดอก
โอ้ ห้ามมานั่งขออยู่ในบริเวณนี้
เออหามานั่งขอเลข เออได้นี่บาดนี้ บ่หันพ่อโดนนะ
เป็นไงล่ะแม่
อ่า
โอ้ยกะซิกออกไปว่าหันพ่อโดนผูกคอตาย
โอ้
อันมันเป็นคือนิทาน
คอยว่า
ยายนี่แล้วสิรู้ส่วนนี้ก็เป็นคือนิทาน
คอยบอกว่า
ของข่อยก็เป็นคือเป็นเรื่องหนึงเป็นคือนิทานโลด
บอกพ่อบอกแม่เพิ่น เจ้า เจ้าคันเจ้าอยากให้ลูกเจ้าเศร้าเป็นบ้านี่เจ้าไปขอเลยขอน้ำข่อยข่อยสิพาไป
มันสิ เพิ่นสิให้เฮาเฮ็ดอิหยังรู้หยังนี่ มันมันสิเป็น
ครับ
เจ้าสิเศร้าลูกชายเจ้าสิเศร้าเป็นบ้า
รู้ในจิตเฮาเป็นคือนิทานเป็นเรื่องโลด
อืม
ไปมาผูกคอตาย
ครับ
ข่อยเคยสัมผัสได้ของดำของดีอยู่ใน
อีกพระผู้หนึ่งมา
อ่า
นี่บ่น้อยน่ะ
นี่เฮ็ดพญานาคบ่แล้ว
ครับผม
อ่า
ข่อยว่าเจ้าอย่ามานั่งขอเลยก็นี่เด้อมอมเป่าเจ้านี้ไปนอนอยู่
ครับ
อ่า
เฮียนเจ้าพุ่นเพิ่นอยากให้เจ้าเจ้า
เพิ่นสิ
ผู้ที่สองก็มันเฮ็ด
สิให้ดอก
อ๋อ
พญานาคไปแล้วก็เป็นบ้าเป็นงัวไปแล้วกินเหล้า
บ่หันโดนกินเหล้าเมาเท่ไปเท่มา เจ้าอยากเศร้าบ่คันเจ้าเศร้าเจ้าบ่อยากกินเหล้าเจ้าอย่ามานั่งอยู่นี่เจ้าลงไป
อืม
เกิดขึ้นมาอยู่เฮียนหั่น
เจ้าเอาดอกไม้ธูปเทียนมาขอสิพาขอคารวะเจ้า
อันนี้ก็เกิดอยู่เฮียน
ครับผม
เจ้าสิเศร้าเลยจ้ะ เอาไปมาจักไป
อืม
อันใดเพิ่นสิไปหา
ไสบัดนี้ สิ
อืม
ลูกเพิ่นสิไปเฮ็ดให้ลูกเห็นอยากให้ลูก
ขอดไปเมาเหล้าเมายาในอัน
เสียคนไปเลย
เออเสียคนไป
ฮะ
อื
อัน
เฮียนเฮียนแม่อยู่ตรงนี้
ม
อันนี้ก็มีตั้งแต่อันนั้น
ทางออก
ครับผม
ในอันย่ามย่ามอย่ามีตั้งแต่ขวด
อืมอืม
แต่ว่าเพิ่นสิบอกเพิ่นก็สิไปบอกคือจังนี่เนาะกระซิบ
เหล้า เพิ่นเออ
เออ
ใส่หูอีแม่งามนี่เนาะ
เพิ่นสิบอกเพิ่นสิไปชิมใส่หูเพิ่นสิไปบอกนะ
นี่คือ
แม่บ่รู้จัก
อือ
ถูกอยู่หมด
ดอกอันอันไปกับแม่จ้ำอี
ปีตลอดปี
ได้นี่ได้เบิดปีเนี่ย
ได้หมดปี
เออได้เบิดปี
อะคอยเป็นอารักขาบัดนี้เราบอกเลขสามตัวคอยบ่ซื้อเรามากอกซับหัวคอย
<laughs> เออ เออ เออ
เออ
เป็นจั่งใดติ
คอยก็บ่เครียดเออ
ว่าตัวมันปึกไหล
เออ
โอ้บ่เครียด
มันเปื้อ
เออ
บ่เครียดดิ
บ่เครียดแล้ว
บ่มีเครียดให้กัน
บ่เครียดบ่
เออบ้านเดียวกัน
มากินเรานี่นะมันวันพุธเนาะสิเลี้ยงแล้วก็สิลงมาเออผู้นี้เป็น
อาเลี้ยงปู่
คอยกินอยู่เด้อย่ามึง
อารักขาเป็นผู้ซอย
จ้ะ
มากินแต่ว่าข่อยนี่ปฏิญาณตนว่าบ่กินเหล้า
น้ำเพิ่นปูญาปูตาอีกแล้วเขาก็มากิน
ครับ
ครับ
ปฏิญาณตนว่าบ่กินเหล้าบ่กินเลย
อยู่ดีไม่แห้ง ไปถอดประวัติพอเด้ออ่ะบ่เป็นมีบ่
บ้านนี้
เออ
ข่อยสิปฏิญาณตนว่าบ่กินเหล้า
บ่มีบ่ได้เข้าโรงพยาบาลจักเที่ย
แต่
อา
ยายนี่บ่ได้เข้าโรงพยาบาลจักเที่ย
เหล้านี่ ข่อยให้เรากินเป็นผู้กินแทนข่อย
อาๆๆ
เออเอาเจ้าเป็นผู้กิน
อะไรลูก
เจ้าต้องรับทอดจากข่อยเจ้ากินให้
อา
กิน
เพิ่น
อา
พ่อนั่นละหวานน้ำเพิ่น
กินพ่อน้ำกันน้ำหมูบัดนี้กินแล้วแล้วก็เว้ากันม่วน
อา สังสรรค์สังสรรค์กัน
ครับผม
สังสรรค์กันม่วน
นี่เด้ของแม่น่ะ
อื
มันเป็นโซนทั้งนี้ของแม่น่ะ
ครับผมครับ
ม
อยู่ดีไม่แห้งยังกันม่วนอยู่
แต่ว่า งวดนี้นี่
บ่ได้ผิดเลย
ส่งท้ายปีนี่
บ่ได้ผิด
เออ
แม่มีในใจคือตัวใดแท้
แต่ท่านกันดอก
ยังว่าสามห้า
เออ
สี่หกหกแปด
อยู่ที่ค่ะ
เน้น เน้นเน้นเน้น
เน้นเลย
เออเน้นเน้น
แต่ว่าเนี่ยนี่มันอยากลุยออกมาจากทางเนี่ย
เออ เออเอาก็คือแม่เพิ่นเพิ่นคิดว่ามักตัวนี้
หกแปดนี่แต่ว่า
เอาถือบ่ถือกระซ้ำมามันคัดได้
แม่น
อา
เน้นเหรอ
เออ
แต่ว่าปู่บ่ทันได้แม่ก็สิบอก
เออวันสิบวันละสิบละนั่นเหรอ
คันคันได้เอานี่นี่เล่านี่
เออ เออ
สิเน้นอีก
เห็นเลขแล้วนี่เนี่ย
โอ้
คันได้เอานี่
สิตาใสเลย
เออเนี่ยอัน
บ่ได้
บ้าโต
ย่ำปูนล่ะคอย
เลี้ยงผู้นี่สิว่า
ตาแกล้งเลย
เพราะว่าย่ำนั่นน่ะย่ำมวนก็
อันนี้ เขาเอิ้นแก้ว
โอ
ยาวเลยเด้ข่อย้
หยังก่อน
พี่น้องเอ้ย
เขาเอิ้นแก้วปราบเซียน
กินยาว
<laughs> เออเออเออเอา
เนี่ยแก้วปราบเซียนเหมือนกัน
โอ้แก้วนี่แก้วปราบเซียนบ่แม่
แก้วปราบเซียน
เออครับผมเอา
ยามมันนั่น
เออ
ม่วนมากกว่ากันยาวอย่างเดียวเลยที่อยู่นั่น
อืม น้ำ
ย่ามบุญย่ามหยังจังซี่ผู้เจ้าผู้ข่อยกามา
น้ำเด้อ ครับ
ย่ามบุญย่ามหยังมาก็มีต้นเงินต้นหยัง
แม่ต้นเงินแม่ย่ำ
อืม
มาก็มาฟ้อนจังว่า
เนาะ
เมื่อเมื่อฉลองขึ้นเฮียนนี่ข่อยบ่ฟ้อนข่อยก็สิได้ฟ้อนวันที่สามนี่
อ่ะ
เออ
เออเอา
แม่
อีแม่จำบัดนี้
ได้บุญใหญ่น้ำกันละ
พอไหวมาบ่ล่ะ
มาตัวเนาะ
มาตัว
วันที่สาม
แต่ว่าเลขออกแล้ว
เออ
แต่ว่ามันหลัง
พลาดได้บ่ช็อตเด็ดเนาะ
หลังเลข
อ๋อ
เราต้องมาเอา
หลังเลข
หลังเลข
ช็อตเด็ด
ออกเด้
ออกแล้ว
เอาก็ขอต้องวันเลยแล้ว
ครับผม
เออ
อืม
โอ้เป็นตะม่วนเลย
อืมปีใหม่อยู่แล้วเนาะแม่
ว่าได้ว่าแล้วเพราะว่ามันค่าศีลซื่อๆอย่าง
อ่า
มันห้า
มันพุธ
อืม
วันพระ
เป็นข้าวันพระ
อืม เขาก็ของวดต่อไปแต่ว่างวดสิมานี่บ่
อืม
เมื่อสีมาเอาแล้วนะย่านเต็มแล้วดิเดี๋ยวนี้ข่อยว่าคันออกจิ้มเต็มแล้วนี่
เนี่ยมื้ออื่นนี่
เออ
เลขซึ่ง
อันอันนี้อันนี้เต็มแม่ตัวนี้ตัวนี้ยังจะว่า
ให้เป็นสะพานบุญไหมแบ่งปันกัน
เนี่ย
เต็ม
อันซุ่มสามหากับหกแปดกับสี่หก
สี่
โอ
เนี่ย
โอ้
เนี่ยคันออกคลิปนี้ยายคันว่าเลขย่ายย่ามนี่เต็มแล้วดิ
เออ
โอ้น้องสตอเลขไผ
จ้า อืม
เอา
โอ
อีแม่
เขาถาม
้
ย่ำ
ไปซื้อน่ะ
โอ้อีแม่งามคือย่ำก็
โอ้
แม่ย่าม
แม่ยาม
ยอยักษ์ยอยักษ์
ย่าม
ยามดี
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 ยำ
อืมแม่ยาม
เออ
เลขผู้ใด
เออ
อันแยกย่าย่ามนี่เขาว่าโอ้ยว่าจะขายกันนะ
เออคือเจ้ามือเลยทรายเลย
ฝันแล้วมาขาย
อืม
เลขผู้ใดเขาถามแล้วดอกกันไปซื้อ
โอ
เออ้
ครับผมอืม
แล้วเลขได้
คันว่าเลขย่าย่ามนี่ก็ย่านเต็มแล้วเนี่ยอ
อันเทียมันเข้ากัน
เออ
อกคลิปนี่เต็มแล้วได้นี่
ก็บ่รู้จักกันกับปูเนียมเรื่องเทียมันเอาไปเอามัน
เออเออครับผม
ซื้อบ่ได้
มันมันเทียมัน
ครับ
อ่าบ่ไปหยังแม่บ่ไป
ถือ
บ่บ่
หยัง
อืม
คันออกคลิปนี่เขาว่าเต็มแล้วนี่
เออก็บ่แน่
อีหลีอีหลี
อืม
คันปูสิให้ง่ายให้ก็ได้คือเก่าแม่
ได้คือเก่า
เออแม่นเฮาผู้ใดซื้อก่อนก็ได้ก่อนแต่
เห็นบ่
เออนั่นแหล้ว
เอออีแม่ว่าอั่นบุญบ่มีก็บ่ได้เห็นบ่ซั่นน่ะ
ผู้ใดซื้อรุ่น
เออ
อืมได้แต่ผู้มีบุญ
เอาพี่น้อง
กับเพื่อแบ่งปันหาเทียเพิ่นกำลังลำบากอยู่เพิ่น
สามคู่
อืม
บ่
ได้ยินอีเมียย่ามเว้าถูกซ้ำ
บ่อยากเว้าหลายเนาะ
เออ
เออ
สามคู่เน้นเน้น
เออ
ครับ
เนาะ
อืม
แปลวอยู่ว่าง
เออ
เขียนไว้แล้ววะก๋วยเตี๋ยวสามสิบตัวเฮ้ยยี่สิบตัว
เออ
โอ้
เสียวเขียนใส่สมมุติไว้เดี๋ยวเด้
เออ
คือเน้นเน้นเลยหกสี่
อืม
อืม
สี่หก
โอ้สี่หก
สี่หกสามแปดกับหกแปด
อืม
สามห้า
อืม
ฮะ
โอ้สามมาเนี่ย
ตัว
มันลวงไงสิล่ะ
เออ
ตัวได้แท้ก็ไม่
สามห้าสี่หกหกแปด
อ้
ค่ะ
กลับ
สา
าว
บ่แม่
ธุสาธุ
กลับบ่
บ่ค่อยกลับว่าอยู่หังบ่กลับหลาย
โอ
โอ
เออ
้ กลับไว้อยู่แต่บ่กลับหลาย
บาง้นึงอ่ะ บางนึงเอาห้าตัวมากลับไว้ย่างละสาม
เออ
เออ
อ้าวพี่น้อง
เออ
ไปซื้อเลขเขาย่อมหน้าร้านเขา
โศกโศกมันหมานได้อพี่น้องเด้อ
ร้านเพ่นสิริ
ศูนย์สองยังคืน
ครับผม